สวัสดีค่ะ วันฤกษ์ดีประจำเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ได้แก่วันที่ แปด ธันวาคม ฤกษ์ดีในการที่จะรับสินสอด รับสัตว์เลี้ยง ค้าขาย บริหารงาน และฤกษ์ดีในการขุดดินสร้างบ้านค่ะ ฤกษ์ดีวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ฤกษ์ดีที่จะขึ้นบ้านใหม่ เปิดกิจการ เริ่มค้าขาย ทำงานซ่อมแซม เริ่มงานก่อสร้าง และโยกย้ายค่ะ ฤกษ์ดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ เหมาะกับการเปิดกิจการ ซ่อมแซม รับตำแหน่งใหม่ โยกย้าย เริ่มค้าขาย และขอพรค่ะ ฤกษ์ดีวันสุดท้ายนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะ เหมาะกับการเปิดกิจการ เริ่มค้าขาย โยกย้าย รับตำแหน่งใหม่ ตั้งเตียง และฤกษ์ดีในการขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ